สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ก็มาตอบคอมเมนต์หน่อยนะครับ พอดีมี เอฟ ซี ถามว่า เนี่ยตรงนี้อ่านี่จะเป็นเครื่องของเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ครับ ตรงนี้จะเป็นน็อตเบอร์สิบนะครับเนี่ย ใช้ตัวทีขันออกมาเพื่อจะใช้ ไล่น้ำมันนะครับ ไม่ใช่ไล่น้ำมันสิใส่เติมน้ำมันนะครับ เติมน้ำมันเครื่องเข้าไปเนี่ยเพื่อจะอัดให้น้ำมันเต็มรูเพื่อให้อ่าชุดกระบอกที่อยู่ตรงเนี้ยชุดกระบอกดันโซ่เราลีนะทำให้มันตึงนะครับ อารมณ์เหมือนฟังดีๆนะครับ อารมณ์เหมือนอ่าเป็นโช้คหน้ารถมอเตอร์ไซค์อะ โช้คหน้ารถเวฟอะอารมณ์เหมือนกันเลยถ้าคุณอัดน้ำมันเข้าไปอะสปริงมันก็จะแข็งนะครับ สปริงมันก็จะแข็งขึ้นเหมือนโช้คอะยิ่งน้ำมันเต็มสปริงมันก็จะแข็งหลักการเดียวกับโช้คหน้าเลยนะครับ มันจะแข็งโป๊กเลยครับ เพื่อจะเอาไว้ดันกับอ่ะตัวนี้ เนี่ยมันจะมาดันกับตัวเนี้ยตัวนี้ผมถอดออกทิ้งนะผมถอดออกออกทิ้งมาก่อนความจริงอ่ะมันใส่มาเสร็จเวลาอัดน้ำมันเข้าไปแล้วนะอัดน้ำมันหยอดเข้าไปตรงเนี้ยมันจะแข็งโป๊กเลย ต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนครับเนี่ยไอ้รูเนี่ยเห็นไหมรูที่เราใส่กระบอกเนี่ย รูที่ใส่กระบอกเนี่ยมันจะเป็นกระบอกลงไปข้างล่าง อ่าตามรูนี่เลย เห็นไหม มันจะทะลุถึงรูข้างล่างอ่ะน็อตเนี่ย มันจะทะลุข้างล่างถึงกันนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อจากตรงนี้อีกรูเป็นสามทางนะครับเนี่ยถ้าเราเปิดออกมาเรามันจะทะลุถึงกันแล้วสังเกตดีๆนะ อ่าเห็นไหมเห็นข้างในเป็นทรงกระบอกเนี้ย มันไม่ได้ทะลุถึงเครื่องนะเนี่ย ตัวเครื่องยนต์ตัวนี้คือคนละที่เลยน้ำมันจากตรงเนี้ย เวลาเราเติมน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องเราจะระดับอยู่ประมาณนี้เห็นไหมอ่าระดับน้ำมันเครื่องก็อยู่ประมาณนี้ เนี่ยมันก็จะน้ำมันเครื่องก็จะอยู่แถวๆบนนี่แหละแต่ข้างล่างเนี่ยมันไม่มีนะเห็นไหม ข้างล่างนี่มันมันตันหมดแล้วเห็นไหม มันจะมีรูนะครับรูทะลุจากข้างล่าง ขึ้นมา ทางนี้แล้วก็ทางเนี้ยเป็นสามทางเท่านั้นถ้าเราเติมน้ำมันเครื่องในระดับนะครับน้ำมันก็จะอ่าไหลเข้าทางนี้ได้ มันก็จะเข้าไปในกระบอกนะ จะเข้าภายในกระบอก ในเมื่อเราเติมเสร็จแล้วอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมหากระบอกก่อน อ่ากระบอกนะครับในเมื่อเราใส่กระบอกไปแบบนี้ ผมแหย่ให้ดูเลย อ่ากระบอกขึ้นมานะครับเนี่ย แล้วเมื่อเราใส่กระบอกขึ้นมาใส่สปริงเสร็จแล้วอะกระบอกมันจะขึ้นมาสุดถึงตรงนี้เลยอันนี้ผมยันไม่ถึงนะใส่สปริงแล้วกระบอกมันจะขึ้นมายันสุดเลยนะครับ ยันสุดตรงนี้นี่ ยันสุดเลยแล้วก็ มันจะตึงนิดเดียวนะครับมันตึงไม่เยอะหรอกเพราะว่าน้ำมันเนี่ยมันยังไม่มีนะครับ ก็มี เอฟ ซี ถามว่าผมไล่อากาศอะอากาศทำไมไม่ออกมา โดยอันที่จริงแล้วอะไม่ใช่ใช่ไล่อากาศครับคุณต้อง พยายามเติมน้ำมันเข้าไปนะครับให้มันเต็มนะครับเพื่อมันจะได้ ดันกระบอกสปริงนะครับให้มันแข็งเพื่อดันตัวนี้นะครับไม่ใช่ว่าไล่อากาศนะ คือทำยังไงก็ได้ให้น้ำมันเต็มเนี่ย ในความเป็นจริงนะอ่าสมมติว่าฝากันไฟอ่ะมันครอบอยู่อย่างเงี้ย มันครอบอยู่อย่างเงี้ยเราก็เปิดน็อตตัวนี้ออกมา เปิดน็อตตัวนี้ออกมาก็เอียงรถไปทางขวา เอาน้ำมันเนี่ยใส่กระปุกแบบเนี้ย บีบเข้าไปครับให้ล้นอ่ะล้นเยอะที่สุด ผมว่าก็ประมาณสัก เนี่ยจากกระบอกถึงข้างล่างนี่ผมว่าประมาณสักสิบซีซีน่าจะได้มั้งเนี่ยไม่รู้ว่าบีบไปให้รถอะเอารถอะ นอนไปทางขวาบีบน้ำมันใส่ให้เต็มแล้วก็ อัดน็อตคืนเข้าที่เดิมน้ำมันก็จะเต็มระบบนะครับสปริงก็จะแข็งโป๊ก ก็คือหลักการของมันง่ายๆอย่าไปคิดอะไรเยอะนะเนี่ย อันนี้คือรูของมัน และนี่คือเนี่ย ถ้าน้ำมันเต็มกระบอกใช่ไหมน้ำมันเต็มกระบอก สปริงที่อยู่ข้างล่างเงี้ย มันก็จะดัน ลูกปืนตัวเนี้ย ดันขึ้นมาชึก ก็จะแข็งปักเลยแข็งปักดันตรงนี้ ชุดโซ่เราก็จะตึงจัดเลยนะครับเนี่ย ถ้าหากว่าน้ำมันเต็มแล้วนะครับ มันจะดันสปริงมันจะดันลูกปืนข้างในเนี่ยไม่ได้นะลูกปืนตัวนี้ วิธีเช็คอะผมเคยสอนไปแล้ว ลูกปืนตัวนี้เวลาเราหงายขึ้นอย่างเงี้ยเราใช้ปากเป่าหรือว่าใช้น้ำมันเบนซินหยด ข้างบนเนี่ยมันต้องไม่รั่วนะนี่แหละคือถ้ากระบอกนี้ไม่รั่วนะครับอัดอัดน้ำมันเข้ารูนี้ปุ๊บ น้ำมันเต็มระบบนะครับน้ำมันเต็มระบบในช่องเนี่ย มันก็จะแข็งโป๊กเลยมันไม่รั่วนะ มันไม่รั่วมันก็จะแข็งไม่ใช่แข็งอยู่อย่างนั้นแหละ อ่าแล้วถ้าหากว่า เกิดมีการสั่นสะเทือนนะเม็ดลูกปืนอย่างเงี้ย ถ้าว่า อ่าถ้าว่ามันมันมันอ่ามัน มันสนั่นเนี่ยมันเคลื่อนที่ มันจะมีอ่ามันจะมีช่องว่างบ้าง ช่องว่างตรงนี้อ่าเวลาเราเติมน้ำมันเครื่องใช่ไหม น้ำมันเครื่องแล้ว เวลามันกระชอกออกไปน้ำมันเครื่องที่เราเติมอยู่ประมาณเนี้ยน้ำมันเครื่องตรงนี้ก็จะไปเติมเต็มให้มันครับ เติมเต็มให้มันเนี่ยเข้ารูแตกต่างเนี่ยรูเล็กๆเห็นไหมน้ำมันเครื่องตัวนี้ก็จะเข้ารูเล็กๆไปเติมเต็มให้มันข้างล่างเหมือนเดิมครับถ้ามันกระชอกออกมาเวลาเราขับรถอ่ะมันก็จะไปเติมเต็มข้างล่างอ่ามาถึงตรงนี้เข้ารูนี้นะครับเข้าทางกระบอกรูเล็กๆข้างๆเลยเห็นไหมรูเล็กๆเนี่ย อ่ารูเล็กๆเนี่ยน้ำมันก็จะเข้ามาเติมเต็มนะครับลงไปข้างล่างแล้วก็ลงลงไปในรูเนี้ยจะเป็นวันเวลูกปืนวันเวทางเดียวนะครับมันสามารถอ่าลงได้แต่มันไม่สามารถออกได้ในกรณีที่อ่ามันขับไปรถขับไปแล้วตกหลุมอ่ารถตกหลุมเงี้ยมันสนั่นมันตกหลุมเงี้ย อาจจะมีลูกปืนอาจจะมีเปิดบ้างน้ำมันก็อาจจะกระเด็นออกมาบ้างทำให้แรงดัน ทำให้กับกระบอกสปริงอาจจะยานลงนะแต่ในเมื่อ อ่าเราขับไปรถอ่าน้ำมันมันก็จะไหลเข้าอ่าข้างบนนี้เนี่ย เข้ารูเล็กๆนะเห็นไหมเวลามันโผล่ออกมาเงี้ยน้ำมันเข้ารูเล็กๆมันก็จะไปเติมเต็มมันก็จะแข็งเหมือนเดิมครับถ้ามันแข็งโป๊กเลยอ่าถ้าหาก กรณีที่สปริงตัวเนี้ย อ่ามันไม่รั่วมันไม่ซึมมันสภาพดีมากมันก็จะแข็งอยู่อย่างนั้นเลยแข็งโป๊กเลยอ่าเพราะว่าเราอัดน้ำมันจากตรงนี้นะครับเนี่ยคือพูดง่ายๆคือเติมน้ำมันจากตรงนี้เลยไม่ต้องไปสนใจอะไร อ่ะจากพวกนี้ไม่ต้องไปสนใจอะไรอากงอากาศครับ พยายามอัดน้ำมันให้เต็มนะครับเวลาถอดมาประกอบอะไรอะ เช็ครั่วตรงนี้ด้วยถ้าตรงนี้รั่วคือมันจะอัดน้ำมันยังไงมันก็ไม่อยู่นะครับสปริงมันก็จะยาน ก็ถ้าใครประกอบรถใหม่ๆนะถ้าใครไม่ได้ไล่น้ำมันตรงนี้ ก็ต้องรออะรอน้ำมันจะไหลเข้ารูเนี้ย มันก็จะอยู่ โผล่มาจากรูเนี่ย ก็ต้องรอน้ำมันอะไหลให้เข้ารูเนี่ย มันช้านะครับรอให้น้ำมันไหลเข้ารูเนี่ยกว่ามันจะเต็มก็คือ เต็มระบบเนี่ยเป็นท่อ ท่อลงมาข้างล่างแล้วทะลุมาตรงนี้กว่าจะเต็มก็ใช้เวลานานครับเพราะฉะนั้นก็ เปิดอ่าน็อตตัวนี้น้ำมันฉีดเข้าไปครับเอียงรถไปทางขวาแบบนี้ก็จบไวกว่านะครับเนี่ย ที่สำคัญนะอย่าลืมนะเนี่ยเช็คด้วยอย่าให้รั่วถ้ารั่วคือ ไล่ยังไงสปริงก็ไม่แข็งนะ เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆไปใช้สปริงแข็งๆใส่อย่างเงี้ย สปริงแข็งใส่เกินนะครับไม่จะเกิดปัญหาทำให้หัวลูกยางสีดำตัวเนี้ยพังนะครับเพราะว่า ระบบของมันคือใช้น้ำมันนะครับ น้ำมันกับสปริงอ่อนๆของมันอะสปริงเดิมๆกับน้ำมันอะ เป็นอ่าตัวกดนะครับตัวแรงดัน เพื่อให้ มันแข็งมันแข็งเองมันแข็งเป็นอัตโนมัติอะคือระบบแค่เหมือนระบบไฮดรอลิกอะใช้น้ำมันกับสปริงเหมือนโช้คหน้าดันตัวนี้แค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากอย่าไปคิดเยอะนะเนี่ยเห็นไหม จะมีรู สามสามทางทะลุกันหนึ่งรู สองรูสามรูใต้นี้ อ่ามันจะทะลุถึงกันเลย สามรูนะครับ หนึ่งรูสองรู สามรูนี้จะเป็นเชื่อมถึงกันนะแต่ น้ำมันจะเข้าข้างบนนี้ได้ส่วนข้างล่างนี้น้ำมันเข้าไม่ได้นะ มันจะปิดหมดเลยนะ ข้างล่างนี่ไม่มีรูเข้าหรอกจะมีรูเข้าแค่ ข้างนี้ น้ำมันถ้าเราในกรณีที่น้ำมัน อ่าน้ำมันเครื่องแห้ง รถอ่ากินน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องแห้งนะครับ น้ำมันอาจจะไม่ได้มาเติมเต็มตรงนี้นะครับในกรณีที่เราขับรถไปน้ำมันอาจจะกระชอกจากกระบอกออกมาทางนี้แล้วน้ำมันเครื่องแห้งนะน้ำมันไม่แห้งน้ำมันแห้งอ่ะ น้ำมันมันแห้งลงต่ำกว่าระดับอ่ะน้ำมันมันไม่สามารถมาเติมเต็มเข้าที่เดิมได้ รถก็จะมีเสียงโซ่ดังครับน้ำมันไม่พอเลี้ยง อ่าก็เหมือนอาการน้ำมันโช้คหน้ารถอะน้ำมันไม่มีมันก็จะสปริงมันก็จะยานนะครับเนี่ย เพราะฉะนั้นระดับน้ำมันเครื่องอ่ะมีผลนะ เวลาเราเติมน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องก็จะอยู่ประมาณนี้น้ำมันเครื่องมีผลมาก น้ำมันเครื่องอ่ะมีผลมากก็จะทำให้มันเข้าไปเลี้ยงตรงนี้ได้เห็นไหม ถ้าขายน้ำมันเครื่องแห้งอ่ะโซ่เราลิ้นดังทุกคันอ่ะไม่เชื่อลองดูนะ รถคันไหนที่น้ำมันเครื่องแห้งอ่ะตระกูลเวฟพวกนี้ น้ำมันเครื่องแห้งจัดเลยเช็คมาติดปลายแก้นเงี้ย น้ำมันก็จะไม่พอไปเติมเต็มตรงนี้นะครับสุดท้ายแล้วโซ่มันก็จะดัง ดังนานๆเสร็จแล้วก็จะเกิดความสึกหรอ เมื่อมันดังเงี้ยมันจะสนั่นจะส่ายเงี้ยตรงปลายกระบอกลูกยางก็จะพัง อ่าลูกยางตัวนี้ก็จะพังหมดเลยครับเพราะว่า กลไกตึงโซ่มันพังอ่ะจุดเริ่มต้นมาจาก อ่ากระบอกโซ่แล้วก็น้ำมันเครื่องเลยล้วนๆเลยก็อยู่ประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะยาวไปก็สงสัยอีกก็ถามมาได้นะเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปอธิบายเพิ่มต่อนะครับ เอาละครับถ้าชอบคลิปนี้ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ